ฮัลโหลแม่ว่า มีผู้ชายมาดูตัว มีผู้ชายมาดูตัว วันนี้ต้องสวยที่สุดสวยทุกมุมทุกองศา ซื้อมาหน้าเป้า สวย สวยจริงๆสวยที่สุดในสามโลก ต้องอัพรูปผู้ชายจะได้กดไลค์ สวยกว่านี้ ก็นางฟ้าแล้วล่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่จริงอ่ะทำไม follower ลดล่ะหรือว่าฉันไม่สวยอ่ะ ผู้ชายมาแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมดีอ่ะฉันไม่สวยอ่ะผู้ชายมาแล้ว เอาวะ
สวัสดีครับ ผมมาดูตัว เครื่องกรองน้ำครับ
ปวดใจ
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ
องศาที่สวยที่สุดดวงตาสุด perfect 110 องศาแป้งผสมรองพื้นที่ผลิตจากรองพื้นเนื้อ liquid ผิวสวยเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ สวยปะ ที่สุดอ่ะรออะไรอ่ะเซลฟี่
สวัสดีครับ นี่ครับ
เพื่อนสาวอ่ะ ตายตายว่าแล้วเชียวผู้ชายอะไรจะเอามาสคาร่ามาให้ฉัน
ไหนไหนบ่นอะไรจ๊ะ ถ่ายรูปลงไอจีไม่ใช่หรอ มาถ่ายรูปกันเนาะมา
สาวกว่าฉันอีกอ่ะ
ลำไยอะไร ยิ้มสิอ่ะ หนึ่งสองชีส
สวย 110 องศา งอนถึงขีดสุดด้วย ZA Killer Volume Curl Mascara และสวยทุกองศาด้วย ZA Airy Flawless Powder Foundation สวย
Dress up, you look so fine today.